เปิดประสบการณ์จานเด็ดทรูทั่วไทย อร่อยทั่วทิศ ม่วนใจลำแต้ แอวเหนือกันเตอร์ แซ่บคักคักอีหลีเลาะอีสานนำกัน ออกเที่ยวภาคตะวันออก อร่อยชิลด้วยกัน กางแผนเที่ยวภาคกลาง อร่อยไปด้วยกัน ล่องใต้ลอยจังฮู้ ไปด้วยกันตา ทรูและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดลิสต์ร้านเด็ดทรูชวนชิม ให้คุณตามรอย 55 จังหวัด พร้อมพิกัดเช็คอิน รับเน็ตฟรี 16 เมืองรอง 27 สิงหาคม ถึง 31 ธันวาคม 2567 ทรูชวนชิม ชวนคุณออกเที่ยว เลี้ยวเข้าร้านอร่อย เก็บความสุขให้เต็มกระเป๋า ทรูทั่วไทย อร่อยทั่วทิศ